คนกำลังมีใจ
มี เขามีคนงอนผมเว้ย <laughs> มีคนงอนผมเว้ยคุณเห็นฉลามตรงนี้ปะ เห็นฉลามที่เขียนในดินสอไหม โอเคนั่นแหละ ผมแค่ไปคุยกับคนอื่นเรื่องนิดๆหน่อยๆเองอ่ะเขางอนผมเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาง้อเขาหน่อยแล้วกันอันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่ลงเลยแล้วกันเนาะ <laughs> คลิปอื่นยังตัดไม่เสร็จเลยเอาคลิปนี้ก่อน ขอโทษเขาก่อนแล้วกันเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งเขาไงโอเคเริ่มกันเลยดีกว่า ฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหล
ว่า
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
โอเคโอเคหายงอนยังหายงอนยัง
อืม
หายยังหายยัง
อืม
เออเออนี่คือหายแล้วใช่ไหม
อืม
โอเค ทำไมเธอถึงงอนเราอ่ะ
คือ ยังไงดี
ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนอาจจะมีเสียงช็อตๆหน่อยเพราะไมค์น้องเขา อาจจะนั่งข้างนอกไงเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วยบ้านผมก็น่าจะเสียงดังเหมือนกันเพราะว่ามีฝนตกด้วย มันก็อาจจะมีเสียงฟ้าผ่าเสียงฝนเข้า เออเธอพูดอะไรนะ ไมค์เธอไม่ขึ้นอ่ะ
มันแบบว่ามันติดไว้นิสัยไปคือ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกเราเข้าใจนะ
เป็นคนที่น้อยใจง่ายมากแบบ คนพูดนิดนึงก็แบบเหมือนจะร้องไห้ละ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะว่าเราไม่ได้ไปไอ้นี้ไปคุยกับคนอื่นแต่เราแค่ไปถามเขาเฉย
คือเป็นคนที่แบบว่าอะไรอะ ถ้าสนิทกับใครคือจะแบบจะติดกับคนนั้นมาก
ๆเขาน่าจะสนิทเขาน่าจะไอ้นี่ละเขางอนผมเรื่องที่ไปคุยกับ เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งได้คุยกันแป๊บเดียวเอง อะไรเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล
เน็ตคนลาวใจดี
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
เน็ตคนลาวใจดี
เน็ตเมื่อกี้หลุดใช่ไหม
ใช่ อีกนิดเดียวเน็ตก็จะหมดละ
อ้าวทำไมไม่เติมเน็ตเรา
ไม่มีตังค์
เน็ตเดือนละกี่บาทเนี่ยใช้เน็ตเดือนละกี่บาท
อ๋อก็ ใช้ไม่ได้
ไม่ทำไมไม่ติดเน็ตบ้านเรา
พ่อแม่ไม่ติดให้เพราะว่า คือพ่อบอกว่าถ้าติดไวไฟคือแบบ เราจะอยู่แต่บ้านเลยแต่เขาก็เลยไม่ติดให้
อ๋อ ก็คือบอกว่าถ้าติดไฟฟ้าปุ๊บก็จะนอนอยู่แต่บ้านเล่นเกมไปไม่ไปไหนเลยใช่ไหม
เออแบบไม่ทำอะไรเลย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่พี่มาขอนี่เรามาขอโทษนะเนี่ย ไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ยหลุดหลุด นี่เรามาขอโทษเธอนะเนี่ยที่เราทำให้เธองอนเนี่ย เธอโอเคไหมเนี่ยเธอหายแล้วใช่ไหม ตอบว่าใช่หรือไม่
ไม่ได้เป็นไร
อ๋อหายแล้วเนาะ ไอ้เหี้ย ใครบูลลี่เธอเหรอ อ๋อหลุดอีกแล้ว
โอเค ถ้าเธอรู้ว่าจะเป็นใคร
เธอพูดว่าอะไรนะเราไม่ได้ยินเลยอะ
บ่าไม่มีอะไร
เธอแซวเราเหรอ เรางอนนะเนี่ย
ไม่ได้แซวไม่ได้แซว
ไอ้ยังงอนงอนเขาเธอแล้วอ๋อนึกว่าแต่แซวเราถ้าแซวเราเรางอนละเราเอาหน้าจุ่มกำแพงละ
เราไม่ได้แซว
จุ่ม <laughs> จุ่มเข้าไป เห็นไหมเห็นท่าเมื่อกี้ไหมเราเอาหน้าจุ่มอย่างนั้นเลย หรือไม่ก็เอาหัวโขกเสาอะไรเดี๋ยวดู นะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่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  เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นจะเข้าเสาเลย
อ๋อพอดีเราหูแมวมันชนอ่ะเราก็เลยเด้งออกมา ใช่ปะ เป็นไงตัวละครเราน่ารักไหม
ก็น่ารักนะแต่มันไม่ระบุเพศ
อะอะไรนะอะไรนะแต่เรานี่ไงก็นี่เราไง
มันไม่ระบุเพศ
อ๋อเดี๋ยวเราระบุเองก็ได้เราเป็นเพศชายหน่อยเห็นไหมน่ารักออกจิ้มลิ้มเลยเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย
คุณถอนหายใจทำไมครับพี่ฉลาม พี่ฉลามถอนหายใจทำไมอ่ะหนูไม่น่ารักเหรอ นี่พี่ฉลามครับพี่ฉลามพี่หลามครับ ไอ้เหี้ยหลุดไอ้เหี้ยหลุดไปอีกแล้วคุณดินสอเขาหลุดไปอีกแล้ว คุณดินสอ คุณดินสอหลุดอีกแล้วโอเค โอเคครับผมเดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็แค่นี้เนาะเดี๋ยวผมตัดคลิปแล้วก็ลงเลยเพราะว่า ผมก็นี่แหละ ขอโทษคุณดินสอเรียบร้อยแล้วอาจจะมีเสียงฝนเสียงอะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะขอบคุณที่มาดูนะครับถ้าคุณดินสอดูก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you ครับ ขอโทษครับผมขอโทษ ขอโทษครับผมขอโทษ
กูยังมีคน
ขอโทษครับขอโทษได้ยินเสียงผมไหมเนี่ยขอโทษ โทษ
อืม
คุณให้อภัยผมนะ
อืม
คุณตอบให้มันแบบ มีกระจิตกระใจหน่อยสิ โอ้ยขอโทษครับ เมื่อกี้ไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมผมก็อันนี้ไงผมขอโทษจริงๆเพราะว่า
อ้าว
ขวดกูครับ
ตอนปิดไอเนี้ยครั้งแรกอะผม <sighs> ก็ตอนที่เช็คมันไม่มี จะทำยังไงได้ ผมก็
ไปนอนละ
ไม่รู้ว่าจะทำ คุณหายโกรธผมยังอ่ะคุณหลามคุณดินสอ
ไปนอนละ
คุณหายโกรธผมก่อน
ไม่
ทำไมคุณไม่หายโกรธผมผมขอโทษ
ไปนอนละ
คุณหายโกรธผมก่อนสิ ฮัลโหล ไม่เห็นนะ
โอเคโอเค
ผมขอโทษ ก็มันไม่เห็นคุณจริงๆอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เออไม่ กดละ
ผมขอโทษนะผมไม่เห็นคุณอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
เมื่อกี้ผมหาคุณจริงๆนะ
อืมจ้าโอเคจ้าใจอืม
ทำไมคุณตอบแบบน้ำเสียงแบบไม่พอใจเลย
อุ้ยพ่อกูจะด่ากูแล้ววันนี้เนี่ย
คุณหายโกรธแบบจริงจังหน่อย
ผมชอบหีครับ
ชอบหีก็ไม่หายหีดิครับ
ดีหมีเป็นสัตว์สงวนแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ผมอยากจะเลี้ยงหมีสักตัวสองตัว
ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
เออจ้าจ้าจ้าโอเคขอโทษ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปนอน
เขาไม่หายเขาไม่หายเชื่อไหมเขาไม่หาย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาหลอกเขาไม่ได้นอนหรอก นะครับขอโทษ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 
พ่อกูจะด่ากูวันนี้
ฝันดีครับคุณดินสอฝันดีครับ โอ้ยเพื่อนใจเย็นเถอะ
ไม่ยอมปั่นนะไอ้เหี้ย ขอโทษครับขอโทษครับพูดไม่เพราะ
ฮัลโหลคุณหลามไปยังเนี่ยคุณจะไปนอนยัง ฝันดีครับ ถ้าคุณจะนอนแล้วก็ฝันดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
โอเคฝันดี ฮะ
ฮะอะไรนะ
มีอะไรก็รีบๆพูดมาเร็ว
ไม่ครับ ผมนั่งรอคุณออกเกมไม่ใช่อะไรผมนั่งรอส่งคุณเนี่ย ฮัลโหลครับ
คนกำลังมีใจ
お前はもう死んでいる。
うつむいたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を。